โอ้ สวัสดีทุกคนครับผม วันว่างๆมาดู ถอค อี พี สอง มาแล้วนะครับ บางทีการใช้ชีวิตช่วงนี้มันก็น่าเบื่อนะครับ ไม่มีอะไรจะทำงานก็ว่าง <laughs> แต่ชีวิตยังไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นกันไปนะครับ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เสื้อผม <laughs> พบกับผมครับ Waongai Channel <laughs> วันนี้เราจะมาดู TikTok เพราะว่าก็คงเหนื่อยกับงาน คงเหนื่อยกับหน้าที่การงานของของเพื่อนๆกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียน หรือว่าการเลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นเรามาคลายเครียดกับการดู TikTok ดีกว่า มาดูเป็นเพื่อนๆผม เอ้ยมาดูเป็นเพื่อนผมในคืนนี้ เวลาตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่ง <laughs> ยังไม่ได้นอน ว่างครับ ว่าง เพราะฉะนั้นเรามาดู TikTok กันดีกว่า ไปครับ
Stop it.
Stop it.
停下来。
Stop it.
停下来。
Пора.
Para.
Прекрати это.
Прекрати это.
หยุดนะ
หยุดนะ
やめて。
やめて。
Stop it.
ไอ้ เหี้ย
Stop it.
停。
มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเพียวนะเธอจะชอบ
ไม่มีคำบรรยาย เพื่อนโทรมา
ฮัลโหล
เออ ว่าไง ฮัลโหล
ฮัลโหล มึงได้ยินกูปะ
ฮัลโหล เออ ได้ยิน
ฮัลโหล เออเออเออได้ยินแล้วได้ยินแหละ
ฮัลโหล เออ
เออ กูจะถามว่ามึงว่างปะ
ไม่ว่างเลยดิ ไม่ค่อยว่างเลยอะ
ไม่เป็นไรมึง กูพูดแป๊บเดียว
อะไรอะ โอเค มีอะไรว่ามาอ่ะ
เพื่อนกูที่มึงบอกว่าน่ารักอ่ะ กูไปขอไลน์มาให้แล้วนะ
เบมึงมึง
เออ แล้วเดี๋ยวกูส่งให้ในแชท
มึง มึง เชี่ยมึง
เอาเฮียมึงอยู่กับแฟนเหรอเออมึงกูขอโทษกูขอโทษแค่นี้นะ
กูอยู่กับ โอ้มึง
แค่นี้นะ แค่นี้นะ
โอ้ย โทรมาได้จังหวะมากเลยเนี่ย แฟนกูอยู่ข้างหลัง ไอ้เหี้ยเหี้ยมาเหี้ยมาล็อก ล็อก เหี้ยมาไอ้สัส แล้วมึงทำยังไงอีท่าไหนเหี้ยเข้าห้องเนี่ย ไอ้เหี้ย เหี้ยเข้าห้อง มึง
อย่าให้มันเข้าน้ำนัด
ไหนมันทำไง เกิดอะไรขึ้น
เรียบร้อย เข้าโถ
พี่ผ่าไฟแดงแป๊บหนึ่ง พุทธังกำบังมูธัมมังกำบังจา สังฆังกำบังสารวัตรมาล้อมมามัด มาทางโรงพักจงไม่เห็นตัวกู
โอ้ ของพี่มันศักดิ์สิทธิ์จริง
พี่ผ่าไฟแดงแป๊บหนึ่ง
<laughs> ตำรวจไม่เห็น
พุทธังกำบังมู
ไอ้เหี้ยตำรวจมองผ่านหมดเลย
ธัมมังกำบังจา
ใครทักแชทมา
สัง
Oh fuck, I'm late for school. Wait, I'm I'm thirty.
Oh fuck, I'm the teacher! Oh fuck, I'm late for school!
<laughs> ไอ้เหี้ยกูก็สตันไปสักแป๊บหนึ่ง
thirty.
เอาเอาแล้วคลิปแนวนี้อีกแล้วอันนี้เป็นคนลาวนะครับคนลาว คนลาวนะครับ จับ จับ ไปแล้วสู้ <laughs> เลน <laughs> ไอ้เหี้ยเกียน <laughs> ได้ได้ได้ อยากได้บ้าง
ไม่ต้องมอมเหล้าให้เราเมา
โอ้ my god
เพราะเราก็อยาก แบบมีสติ อืม อะไรกันครับเนี่ย
คุณคุณคำนี้
ไม่ต้องมอมเหล้าให้เราเมา
มันจะมีมะม่วง มะม่วงสด
ดูเถอะโอ้ยเหี้ย เกินคาดไอ้สัส ที่ผมนึกไว้คือ ลูกแบดมินตันจะหล่นใส่แต่โน หักมุม
มันจะมี
วันนี้เธอมา รักกันตรงนี้
กลัวหมากัดนั่นก็ว่าแล้ว
นี้เธอ
อุ้ยเฮียโยโง่โง่โง่ ไอ้เหี้ย ขนลุกเลยกู original song ชอบเสียง กูไม่กล้าเล่นไปสองสามวันอ่ะ ดีนะไม่โดนกัด อุ้ยฝนตกโอ้ตอนนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆเอ่อผมไม่รู้ว่ามันจะรบกวนเพื่อนๆหรือเปล่านะครับเสียงหวังว่าคงไม่รบกวนนะเดี๋ยวขอปรับเสียงให้มันให้เสียงรอบข้างเนี่ยมันเข้ามาน้อยๆหน่อยสักครู่นะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาปากใกล้ๆไปครับเพื่อนๆได้ยินกันน่าจะเสียงดังกันเพื่อนๆได้ยินกันไหมครับปากใกล้ไมค์ละตอนนี้ฝนตกมากเพราะว่าเดี๋ยวเสียงรบกวนมันเข้าไปใกล้เกินโอเคเท่านี้ก็น่าจะได้แล้วนะ
ไอ้โหนด ไปหาเจ้าเทื่อใดก็เฮ็ดสองสามเทื่อตลอด คันข้อยบ่อดญ้อนติดใจท่าซุปเปอร์แมนของเจ้านะ เฮาหนีปะเจ้าแต่โดนแล้ว
โอ้ โอ้ ท่าซุปเปอร์แมน <laughs> ยังไงวะเหี้ย ใครรู้จักท่านี้ก็ แนบลิงก์มาให้ดูได้นะครับ จะเอาไปหัดใช้
ฮัลโหลมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน มึงมาบ้านกูใช่ไหม มึงมาทำอะไรบ้านกู มึงอย่าเถียง มึงดูหลักฐาน มึงเปิดกล้อง มึงเปิดกล้อง อ๋ออ๋อกูรู้แล้ว มึงซักผ้าทิ้งไว้ ฮัลโหล มึงอยู่ไหน
เหี้ยโอ้โห
มึงอยู่ไหน
กูก็เครียดเลย
มึงมาบ้านกูใช่ไหม
กูเครียดแทนเลย
มึงมาทำอะไรบ้านกู
แม่ มึงทำให้กูคิดมาก
มึงอย่าเถียง มึงดูหลักฐาน มึงเปิดกล้อง มึงเปิดกล้อง อ๋ออ๋อกูรู้แล้ว มึงซักผ้าทิ้งไว้
สรุปกูก็ไม่ได้ฟังเลย
ฮัลโหลมึงอยู่ไหน มึง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนสามารถห่อลิ้นอย่างนี้ได้ แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนไม่สามารถห่อลิ้นอย่างนี้ได้ ถ้ามีใครทำได้ดูเอ็ดคลิปนี้มานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จะได้กระจายคลิป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนสามารถห่อลิ้นอย่างนี้ได้
โอ้
No.
โอ้ยเย้ย
No.
ได้ได้ได้อันนี้ได้ ส่งท้ายคลิปกูหน่อย
No.
อ่ะเพื่อนๆอ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราก็คงพอกันได้แค่นี้นะครับ ผมใช้เวลานั่งดูคลิปที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมา มาเกือบสองชั่วโมง ชั่วโมงแรกนี่มาปังปังเลย แต่คลิปหลังๆนี้มันล่อยหลออ่ะคลิปนี้แหละปิดท้ายนะฮะ ตอนนี้ตีสามละ เดี๋ยวผมจะเริ่มนอนแล้วครับ ลืมไปว่าต้องปิดคลิปครับ โอเคครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวว่างแล้วมาดูถอกกัน อี พี ต่อไปนะฮะ อ่า ไม่รู้ว่าจะว่างตอนไหน ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มไปนอนละ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะฮะ ผมคิดว่าคลิปที่มันตลกจริงๆมีไม่กี่คลิปที่ผม ถูกใจนะ ก็จะคัด สนุกสนุกลงให้เพื่อนๆดูกันแล้วกัน สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ว่างแล้วมาดูถอก อี พี ต่อไปจะเป็นอะไร มาเจอกันครับผม สวัสดีครับ